พี่ให้แง่คิดกับเราอยู่นิดนึง เมื่อวันก่อนเนี่ยพี่บอกแล้วว่ากระบวนการของ Ranong Cadet เนี่ยมีอยู่กี่กระบวนการนะ หลักๆเลยมีอยู่3กระบวนการถูกไหมครับกระบวนการแรกคืออะไรครับ เรียนสด ถูกปะ กระบวนการที่2คืออะไรครับ ทบทวน แล้วก็กระบวนการที่3คือ ทดสอบ เนี่ยที่เราจ่ายค่าเรียนพี่มาเนี่ย ทั้ง3ก้อนเลยนะไม่ใช่แค่มาเรียนอย่างเดียวนะ เราจะได้เรื่องการทบทวนไปด้วยแล้วก็ได้เรื่องการทดสอบไปด้วย นะพี่บอกกับเด็กไปแล้วว่าการเรียนเนี่ยสมมติว่าถ้าจะเรียนให้เก่งเนี่ยเราเทียบแล้วเนี่ยสมมติมันมีทั้งหมด 100% นะ 100% สำหรับพี่นะประสบการณ์ที่พี่ทำงานตอนนี้มานะพี่ค้นพบว่าเด็กเนี่ยจะเก่งนะ จากการเรียนสดเนี่ยเพียงแค่ 20% เองคนที่เรียนเนี่ยคือจะดึงความเก่งออกมาได้แค่ 20% คนที่เรียนเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ไปทบทวนนะครับการทบทวนเนี่ยจะทำให้ความเก่งเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 50% 2ก้อนนี้รวมกันไปแล้วเท่าไหร่ครับ 70% สมมติว่าเขาไม่ตะลุยโจทย์เขาไม่ทำทดสอบเขาก็โอเคก็ยังเก่งอยู่นะ นั้นเด็กพวกนี้เนี่ยจะไปทำคะแนนที่โรงเรียนได้ประมาณเกรด 3.5 ขึ้นถึงเกรด 4 แต่เวลาไปสอบอาจจะไม่ติดเพราะว่าไม่ได้ตะลุยข้อสอบ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาตะลุยข้อสอบเนี่ยพวกนี้เนี่ย จะเก็บอีก 30% เห็นไหมครับพอรวมกันปุ๊บเนี่ยมันจะได้ 100% คำถามต่อมาคือทุกวันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยชอบเรียนอย่างเดียวนะเอาแต่เรียนอย่างเดียวเลยไม่ชอบอ่านหนังสือทบทวนไม่ชอบทำข้อสอบ ถามว่าเวลาไปสอบเนี่ยมันเก่งแค่ 20% เองอะ โอเคถ้าในจังหวัดหมู่บ้านถ้าในระดับหมู่บ้านระดับจังหวัดเนี่ย 20% เนี่ยก็โดดเด่นแล้ว แต่พอไประดับประเทศเนี่ยเป็นไงครับมีอยู่แค่ 20% เพื่อนเขากัด เขาซัดไป 100% อย่างเงี้ยเราสู้เขาได้ไหม ไม่ได้เลยนะครับที่เห็น นะจากประสบการณ์ที่พี่มาเห็นมาเนี่ยเรียนอย่างเดียวไม่ทบทวนไม่ทำตะลุยโจทย์นะ ยังไม่เห็นใครติดเลยนะ โอเคป่ะ ถ้าเราอยากเก่งขึ้นไปอีกเราต้องไปทบทวนเยอะ ทบทวนเยอะไม่พอต้องทำข้อสอบอีก เห็นไหมปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เคยไปสอบมาแล้วเนี่ยจะรู้เลยแต่เด็กเนี่ยยังไม่รู้ บางทีเราทบทวนไปเยอะนะทำทดสอบไปเยอะนะแต่ถึงเวลาจริงปุ๊บเนี่ยทำไม่ทัน ถูกปะบางทีไปเจอกลยุทธ์อีกว่าเฮ้ยข้อยากดักไว้ด้านหน้าข้อง่ายไว้ด้านหลังก็ทำไม่ทันอีก โอ้โหเรื่องทดสอบเนี่ยเยอะมากนะเป็นความรู้อีกก้อนหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ไปถามตัวเองดูว่าเราเรียนหนังสือเอาแต่เรียนอย่างเดียวไหม ทดสอบไม่เอาใช่ไหมพี่หนุ่มสอบก็ไม่สนใจใช่ไหมแล้วมันจะเก่งได้ยังไง นะถ้าเราอยากเก่งเอาหมดเลยครับแล้วทำเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะที่ให้น้ำหนักว่าสำคัญที่สุดเนี่ยคือการอ่านหนังสือทบทวนนะครับ นี่คือเทคนิคกลยุทธ์ของ Ranong Cadet นะครับ